รายการเที่ยวจริงเที่ยวจังวันนี้ จะพาท่านผู้ชมไปที่วัดโบสถ์ตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนำหัวหน้าส่วนราชการประชาชน เวียนเทียนเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา ประจำปี 2565 วันที่ 13 กรกฎาคม 2565 เมื่อเวลา 18.00 น.พระราชวรเมธาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีฝ่ายธรรมยุต เจ้าวาดวัดโบสถ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายรงศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีเวียนเทียนเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยมีนายดอนสมิทเกษรินปลัดจังหวัดปทุมธานี นายคมสัน ญาณวัฒนาหัวหน้าสำนักงานจังหวัดปทุมธานี นางสาวธินัทสมบัติสิริวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี นางพิมวรัตน์รอดจิตผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนา จังหวัดปทุมธานี นางวิพรแววศรีผ่องนายอำเภอสามโคก นายพัฒนากันอำพล ประธานกรรมการบริษัท KCI Engineering จำกัด พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีเวียนเทียนณอุโบสถวัดโบสถ์อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี